ตรงนี้ด้วยอยู่พ่อเดินตามมาเลย
อันนี้เผ็ด
นี่
เผ็ดใช่ไหม
อันนี้คือเผ็ดมากครับ
อืม
นี่นะคะ เผ็ดมาก
ของที่ไหน <laughs>
ต้องกินให้ เอฟ ซี ดูก่อน อืม อันนี้ลูกอ่อนมันยังไม่เผ็ดเท่าไหร่ อันนี้เป็นพริกเหลือง เหลืองยะเหลืองยะลาวันนี้นะคะซออยากกินเมนูซุปหน่อไม้ใส่ใบขิงหอมๆและกระตำแซ่บๆอยู่ป้าขิงตรงนี้เลยค่ะ บวบลวกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหน่อไม้ตำให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะโอ้โหความหอมจากหน่อไม้แล้วก็ใบผักที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้ค่ะ ใบขิง
많이 먹어? 이거 엄마 한번 먹어봐. 아빠 고기랑. 이거 난 먹을만한데. 이게 간만 소스거든.
ตอนนี้ก็เข้าหนาวแล้วนะคะ ก็เลยต้องตัดต้นพริกออกมันไม่แดงแล้วค่ะ เริ่มทำความสะอาดสวนพริกแล้วนะคะโอป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าโอ้โหต้นพริกนะ ต้นใหญ่มาก นี่น่ะดูสิคะลำใหญ่มากเหมือนต้นไม้เลยค่ะ นี่พริกดงพริกแดงเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะลากนะคะ ลากเอาไปนั่งเด็ดกันข้างนอกนะเพราะว่าข้างในนี้ ยุงเยอะค่ะ ดกมากเลยนะคะ
고추 농사 잘했네.
ดูสิคะ
음.
สวยมาก <laughs> ฝั่งขวาก็ดกค่ะ มีแต่พริกค่ะ เป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ ที่ซอเล็มต้นมันนะคะ ตัดแต่งกิ่งให้แล้วตอนนี้เขาออกดูออกลูกให้ดกมากเลยค่ะเดี๋ยวโบดูให้ เอฟ ซี ดูตรงนี้ด้วยค่ะดูค่ะดกมากทุกคนดูดิ เพียบเลย ตรงนี้ด้วยอยู่โบเดินตามมาเลย
อันนี้เผ็ด
นี่
เผ็ดใช่ไหม
อันนี้คือเผ็ดมากครับ
อืม
นี่นะคะ เผ็ดมาก
ของที่ไหน <laughs>
ต้องกินให้ เอฟ ซี ดูก่อน อืม อันนี้ลูกอ่อนมันยังไม่เผ็ดเท่าไหร่ อันนี้เป็นพริกเหลือง เหลืองยะเหลืองยะลา อือหือ นี่ค่ะทุกคน พริกเหลืองยะลา พริกกะเหรี่ยงปลูกด้วยกันค่ะ อันนี้ก็เหลืองยะลามั้ง อันนี้เม็ดจะเล็กหน่อยดูค่ะ ดกมากเลย พอแต่งกิ่งข้างล่างปุ๊บนะทุกคน จากดอกมันก็เริ่มเป็นเม็ดพริก แล้วก็เริ่มเป็นแบบนี้นะคะ ดูค่ะ ความดก โอ้โห เผ็ดมากเลยค่ะ
어떻게 우유 먹어?
ป่ะเดี๋ยว หืมไม่กินค่ะ
우유.
ไม่เป็นไร อืมอ่ะดูดิคะ อันนี้พริก พริกกะเหรี่ยงนะคะ เดี๋ยวจะได้มาเก็บกันด้วยวันนี้ เพียบเลย โอ้โห งามมาก งามงามพูดนะ ข้างในนะ แดง เอ่อ พริกอะไรนะ พริกช่อเหรอ ลืมไง อันนี้ อันนี้ก็แบบดกสวยค่ะ นี่ งามมากๆเลย ดูดิคะ สวยมาก สวยมากๆเลย นี่ค่ะ ต้นของเขา นี่ค่ะ อ๋อ เผ็ด โอ้ย ดก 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 โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ ทุกคนดูดิ งามอ่ะ แอปเปิลก็จะได้เก็บแล้วค่ะ แอปเปิลจิ๋วกินกับพริกเกลือ ช่วงนี้มีคนบอกว่ากล้องชัดขึ้นนะ ก็ใช้เป็น iPhone แล้วนะคะ เมื่อก่อนใช้ Samsung ค่ะ ตอนนี้ใช้เป็น iPhone ชัดมาก
여봐,เพราะว่า
คมมาก
iPhone มาใหม่ Galaxy มาเมื่อก่อน
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ใหม่ก็เลย여보
อืม
음식 때문에.
อืม ครับ <laughs> นี่ทุกคนจ๋า แอปเปิลจ้า แอปเปิลจิ๋ว กินกับพริกเกลือ พริกป่นรสดีเกลือ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย อือ ได้เวลาเก็บ ผลผลิตค่ะ เราก็จะมาเด็ดเอา ลูกสีแดงสีเขียว แบบนี้ ซึ่งเต็มต้นเลยค่ะ ทีมงานมือไว
딴 게
เด็ดเก่งนะคะแม่ย่า นี่ค่ะเอามา 안녕 하세 요 สวัสดีค่ะ
와 야 สวัสดีค่ะ
<laughs>
감사합니다, 여러분.
เก็บพริกกันนะคะ ทุกคนนั่งประจำตำแหน่งค่ะชอบตรงไหนก็นั่งตรงนั้นนะคะ
아까 거 기 어 떤 할 아버지랑 할머니가
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมง
주로 온 거 야. 새로 나온 거.
ไม่มีแดด
이게 기분이
เพราะว่าฝนจะตกค่ะ นั่งเด็ดกันตรงนี้เลยค่ะทุกคนเราจะนั่งตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าเด็ดตรงนี้เสร็จก็หมุนมาตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงกลางจะได้แบบ
이거 끌어 다가 저기 다 착착 싸 라.
จะได้นั่งเด็ดได้เยอะๆ ไม่ต้องย้ายที่บ่อย
나는
ไปเอาไหม
난
เออมากินหน่อยแล้วอย่าว่า
이따 먹어.
อืม
저기 집 앞에 따다 줘.
우리 거 엄청 예뻐. 여기도 그렇고.
อืม
그 벌레 때문에
와. 어?
벌레 때문에 무서워서 했어.
ฝนตกจ้าทุกคนฝนตกเก็บพริกยังไม่เสร็จเลยค่ะ เมื่อวานก็ฝนตกใส่พริกนะคะทุกคนวันนี้ก็เลยรอให้แดดมันออกค่ะให้พริกมันแห้งๆแล้วก็มาเก็บกันต่อค่ะ เฮ้ยอายทวนๆเลย ฮึบ โอ้กำลังฮ้อนๆ วันนี้นะคะซออยากกินเมนูซุปหน่อไม้ใส่ใบขิงหอมๆและกระตำแซ่บๆอยู่ป่าขิงตรงนี้เลยค่ะมีใครเคยกินเมนูนี้แล้วบ้างชอบไหมคะส่วนใครที่ยังไม่เคยกินมาเอาสูตรได้เลยตำกินทีไรก็อร่อยเครื่องปรุงนะมีไม่กี่อย่างค่ะ ค่ะอันนี้เป็นหอยนานะคะต้มสุกเรียบร้อยอันนี้เป็นเนื้อปลาใช้เป็นเนื้อปลาอะไรก็ได้นะคะถ้าใช้เป็นเนื้อปลาทูก็ยิ่งจะนัวนะคะแล้วก็อันนี้เป็นพริกขั่วกระเทียมคั่วหอมแดงคั่วบวบลวกนะคะแล้วก็อันนี้เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ดองค่ะต้มเรียบร้อยค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกนะเอาพริกลงไปก่อน พริกแล้วก็กระเทียม แล้วก็หอมแดงคั่วนะคะ ตำให้ละเอียดไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อหน่อไม้ลงไปนะคะ เนื้อปลาค่ะ แล้วก็บวบค่ะทุกคนนี่ใส่บวบลงไปด้วยหรือจะใส่มะเขือก็ได้ มะเขือลวกก็ได้ค่ะหัวหอยค่ะ ปรุงรสค่ะทุกคนด้วยข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว ผงชูรสค่ะ นี่ใส่ไปเลย แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนนี่ก็จะเป็นหอมรวมค่ะมีผักชีผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอม และที่เด็ดเลยนะคะนางเอกของเรื่องนั่นก็คือใบขิงค่ะ ใบขิงนี่แหละจะทำให้แบบ ซุปหน่อไม้ของเรานะหอมมากนะคะ นี่หั่นใส่ลงไปเลย เอายอดแหลมๆออกก่อน อย่างนี้เลยค่ะ อืมเช็คก่อนทุกคนว่าหอมไหม หอมมาก อืมหอม โอเคเสร็จแล้ว อืมหอม โอเคเสร็จแล้ว เหน็บไว้เหมือนเดิมก่อน ที่อ่าขิงที่สวนของซอนะก็จะเป็นขิงแบบนี้นะทุกคนเป็นหัวเล็กๆอย่างนี้นะคะก็คืออ่าเราเอาไปล้างใช่ไหมเวลากินกับไส้กรอกไส้กรอกอีสานเนาะหรือว่ากินกับอะไรก็ได้ค่ะก็กัดเลยก๊อบเลยนะคะจะไม่ใช่ขิงหัวใหญ่นะทุกคนเป็นหัวจิ๋วนะหัวเล็กนะคะ แต่บอกเลยนะซอชอบแบบนี้ค่ะอร่อย อร่อยมาก เผ็ดแบบไม่เยอะอะกำลังพอดีเลยค่ะ <laughs> อ่ะทุกคนเสร็จแล้วจากนั้นก็มาตำกันนะคะ ตำให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ โอ้โห ตำไปเลยค่ะ อุ๊ย อื้อหือ บอกเลยว่าอร่อยมากทุกคน นัว มีความเปรี้ยวนิดๆจากหน่อไม้ แล้วก็มีความนัวนะคะ แล้วก็มีความหอมจากหน่อไม้ แล้วก็ใบผักที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้ค่ะ ใบขิง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ป่าโทษ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ซุปหน่อไม้ใส่ใบขิงนัวๆ หอมๆ แซ่บๆนะคะ คุณน่ะ ได้เคี้ยวหัวหอยด้วย นี่จ้ะ แล้วก็ชิมรสดูนะคะ ชิมรสดูค่ะ อืม อร่อยมาก นัว หอม กลมกล่อม แซ่บอีหลีค่ะ ตักใส่จานค่ะ อร่อยมากทุกคน ออกเปรี้ยวๆนิดนึง เปรี้ยวๆจากหน่อไม้ดอง ครึ่งหนึ่งก่อนค่ะทุกคน และผักที่จะกินคู่นะคะ คือแบบเยอะสารพัดอะทุกคนจนแบบซอนไม่รู้จะบอกว่ามันมีอะไรบ้างอะคือมีผักหนอกนะคะ มีผักหนอกแล้วก็มีใบมะกรูดอ่อนค่ะ แล้วก็มีผักอันนี้นะ ผักใบผักชีลา อ่า ผักชีใบเลื่อย แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ ผักแพรว ผักขะแยง ผักชีลาว ยอดกระถิน แล้วก็ยอดชะอม แล้วก็ผักหนอก หอมแดงค่ะทุกคน หอมแดงขิงนะคะ สาระแหน่ ผักชี คือแบบมันเป็นยอดผักที่มันแบบหลายๆตัวรวมกันนะทุกคน เวลากินเราก็หยิบมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบคุยเลยค่ะ มันก็จะได้หลายๆยอดรวมกันนะคะ เป็นยอดผักรวมค่ะ เยอะมากๆ มียอดผักบุ้งอ่อนด้วยค่ะ อืม หิวข้าว หิวข้าวมากเลย ทุกคนคะ เดี๋ยวเข้าบ้านไปกินข้าวพร้อมกันนะคะ ไปะข้าวเย็นพร้อมกันนะคะ ทุกคน มีต้มเป็ดค่ะ ต้มเป็ดใส่อันนี้นะคะ ใส่ข้าวต้มไปด้วยค่ะ นี่ข้าวต้มจะอยู่ด้านข้างนะคะ นี่มีข้าวด้านข้างด้วยค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ พ่อปู่แม่ย่าเริ่มกินซุปร้อนๆแล้วค่ะ เรียก เอฟ ซี กินข้าวได้ไหม เอฟ ซี เอฟ ซี ผักคัตชิโมโกะ
กินข้าวด้วยนะคะ
ว้ากินข้าวด้วยกันนะคะ
มันค่อยรวยนะคะ
อืม กินข้าวด้วยกันนะคะ คัตชิโมโกะ
같이 먹어.
같이 먹어.
네, 같이 먹어.
음, 음, 같이 와요.
같이 먹어요.
อืมเลิศ
เอ้ย
ซุปค่ะทุกคน ต้มเป็ดใส่สมุนไพรฮ้อนๆนัวๆเพื่อสุขภาพจ้ะ
맛있냐?
먹었어, 두 개 먹었어.
어,
ข้าวเหนียวค่ะทุกคน
고소해.
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ
뭐야?
ซัมยบซันนาชีชั่วอากาศเริ่มเย็นแล้วซอเอาใส่ในกระติกน้ำแข็งไว้ค่ะ จะได้อุ่นๆนี่
똑똑하네.
난 똑똑해.
ก็สงสัยสิได้กินผู้เดียวแหละทุกคน อันนี้ที่บ้านไม่ค่อยชอบ แต่ว่าชิมชิมได้ได้ค่ะ ชิมชิมเป็นเพื่อนได้ นี่ข้าวเหนียวเรา นี่ทุกคน
어, 맛있겠다.
เออ โอ้เมยามือเมยา
음,
อืม맛있겠다เดี๋ยวพยายามทำให้นะ
맛있어.
해줄게.
Thank you.
โอเค
음, 맛있다.
บ้าไหม
<laughs> 먹어, 맛있어.
เออ
뜨거워.
เอามาก่อนเอามาสั่นจ้ำค่ะทุกคนคุยค่ะซุปหน่อไม้โอ้ยเอาให้พี่ชินชิมจะค้ำกันนะ
어, 엄마 찹쌀 씻었어요. 그거 한 거야?
เออเอามาก่อน
응, 잘했어.
음,
เหม็นไหมเหม็นหน่อไม้ไม่เหม็นนะอันนี้ทุกคนผัก
아니.
ผักหลากหลายอย่างมากเลยค่ะ ยอดกระถินยอดผักหนอก ผักแพรวผักบุ้งมีหมดเลยค่ะ
어? 왜 팍주야?
อืม ใช่ยันเลอะยันเลอะยันลอยยักษ์ใช่
음, 음. อร่อยผักอร่อยผักฤดูหนาวอร่อยกว่า
มันจะหวานหวาน
음. 소리 줄일까?
어, 맛있다.
이거? 나도 나도 맛있어. 이거 콩물.
어, 국물 맛있지? 많아. <laughs> Thank you. 음, 익산 음식이야?
아, 얘, 얘 고향 음식.
이상 음식.
음,
ผักชีค่ะทุกคนแล้วก็ผักหนอก อร่อยอันนี้ให้พ่อ
음.
그게 뭐야?
양파.
음.
아빠 양파 좋아한다고 드리고. 무늬 받고 양파 드렸네. <laughs>
많이 먹 어?
이, 이, 이 거 엄마 한 번 먹어 봐.
เรียกมา
아빠 고기랑. 아, 먹을만한데? 이게 닭 한 마리 소스거든? 어, 한번 찍어봐. 아, 푹 찍어 먹어. 안, 안 짜. 하나도 안 짜.
ผักสะพงค่ะ
소스 괜찮아?
음, 좀
괜찮죠? 어.
아, 귀여워.
음.
เปรี้ยว
맛
ผักหนอกค่ะ แล้วก็ผักขะแยง ผักขะแยง ผักหนอก ผักชีใบเลื่อย
음, 맛있어.
คนเก็บก่อนนะทุกคน เข้าบ้านนอนก่อนค่ะหนาว
어, 세,세 짝.
เอ้าต้องอาบน้ำก่อนนะคะอืม
나올 러. 아이고.
หนาว วันนี้หนาว
네.